สุขภาพดีต้องผลิตเอง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะ คนซ่อมรถปลูกผักครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำดินหมักกันนะ ดินหมักเพื่อสุขภาพนะเพื่อนๆ ไร้สารเคมีและไม่มีสารเคมีแม้แต่นิดเดียวนะ เป็นอินทรีย์ล้วนๆเลยนะ ทำไมเราถึงต้องหมักดินนะ เดี๋ยวไปดูกันนะ แล้วหมักดินมันดียังไงนะ ดินหมักเนี่ยจะมีไนโตรเจนด้วย เพื่อนๆอาจจะไม่เชื่อนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวจะบอกนะว่า ไนโตรเจนเนี่ยมาจากไหน ไปดูกันนะเพื่อนๆนะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะ ขอโทษนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะ ไม่มีผู้ช่วยนะ ทำคนเดียวมาตลอดนะเพื่อนๆนะ เสียงไม่รู้เป็นไงบ้างนะ ก็ติชมมาบ้างนะเสียงนะ เพราะว่าใช้สายมา หลายสิบคลิปแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าไม่มีสายนี้ไม่ไหวเลย เสียงมันจะไม่ชัด ดินหมักก็ต้องมีส่วนผสมของดินนะเพื่อนๆ เอาดินเก่าเนี่ยมาหมัก เพื่อนๆอาจจะคิดว่าทำไมต้องหมักด้วยดิน ไม่หมักก็ได้ แต่ถ้าหมักอาจจะดีกว่านะ มันจะร่วน มันจะนุ่ม แล้วมันก็จะเบาด้วย นี่ใส่ไปเลย นี่เป็นดินเก่านะเพื่อนๆ พยายามเตรียมของให้พร้อมแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อคลิปก็จะเดินไปตลอด เตรียมไว้ใกล้ๆแล้วนะ บางก้อนแข็งไม่เอา ผักชอบดินนุ่มๆ โปร่งๆเบาๆ ส่วนผสมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะเพื่อนๆ หลักๆแล้วคือมีดิน อุ้ยมีมันแกบด้วยเอ้ยมันกระชอน หลักๆก็มีดิน ดินเก่า โทษนะจะดึงสายล้มหรือเปล่านะ ดินเก่าที่เราหมัก ที่เราเคยปลูกผักนะเพื่อนๆ ใส่ลงไป เห็นไหมเพื่อนๆ ดูดิ ไม่ได้รดน้ำยังงามเลยนะดินอ่ะ เพราะผักเขาชอบดินโปร่งๆนะ น่าจะไม่ดึงสายนะพออยู่นะ พยายามไม่อยากให้คลิปยาวนะเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อน กระถางก็ เดี๋ยวพอผักเราโตเราก็จะมาใส่กระถางเหมือนเดิมแต่เราต้องเตรียมดินไว้ก่อนนะเพื่อนๆคือต้องเตรียม อาวุธให้พร้อมอ่ะ ถึงเวลาแล้วเราก็ นั่นเลยหมักดินเตรียมไว้เลยถึงเวลาเราก็ปลูกได้เลย ไม่ยากนะ แตกละ แตกละ ผสมน้อยๆก่อนไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวคลิปจะยาว เดี๋ยวนะดูก่อนเยอะแค่ไหนเอ้ย น่าจะได้สักหน่อย นี่เราอยู่ใกล้ๆ ถ้าดินไม่ผสมไม่หมักมันจะหนัก มันจะแน่น ผสมจะดีที่สุดนะเพื่อนๆนะ แดดเริ่มมาแล้วแดดเริ่มไล่หลังมาละ แค่นี้น่าจะพอนะเพื่อนๆนะไว้ทำบ่อยๆดีกว่า เนี่ยเห็นด้วงไหมเพื่อนๆมองเห็นเปล่าครับ อืมด้วงเห็นไหม นี่แหละ ตัวทำลายรากพืชเราเลยแหละ เราจะไม่เห็นเขาหรอกเพื่อนๆเขาจะเป็นไข่ ถ้าเราหมักเนี่ยบางทีไข่เขาจะตายเพราะดินหมักมันจะร้อนถ้าเราไม่หมักนะเป็นการตัดวงจรนี่เจออีกแล้ว เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยดูแต่ นี่แหละตัวดีเลยล่ะตัวทำลายรากพืชเราเลยล่ะ ถึงต้องหมักถ้ามันมีไข่ไข่มันก็จะฝ่อมันก็จะไม่เป็นตัว เพราะมันเจอความร้อนของดินหมัก ขนาดหมักทุกครั้งยังเจอเนี่ยเจอแล้ว เนี่ยไก่ชอบมากเลยเพื่อนๆ ในกระถางใบใหญ่ๆเพื่อนๆเชื่อมาเคยเจอตัวขนาดนี้นะ ยี่สิบสามสิบตัวอยู่ก้นกระถาง ใหญ่มากๆเราถึงต้องหมักดิน แต่ถ้าบางคนไม่ต้องหมักก็แล้วแต่นะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าคลิปเดินหรือเปล่า มันไปหกนาทีแล้วเพื่อนๆจะกระชับกระชับไหมนะ ส่วนผสมนะเพื่อนๆ เราต้องการให้เขาโปร่งเขาเบา แล้วก็ รากพืชมันจะชอบถ้าดินโปร่งๆเบาๆนะส่วนผสมเราก็จะใส่ ไม่เยอะนะเพื่อนๆ คือให้มันมีแร่ธาตุครบทุกตัวแค่นั้นเองแล้วเราก็ ใส่ลำใส่แกลบนิดหน่อย ให้มันมีโพแทสเซียมฟอสฟอรัส มีไนโตรเจน มีอึ่งอ่างด้วยเอ้า ลงไปอยู่ได้อย่างไรเนาะเดี๋ยวก็ เรียบร้อย ดินเขาจะได้เบาได้โปร่ง คือผสมแต่ไม่ให้เยอะเยอะมากเดี๋ยวมีปัญหากับรากพืชได้นะเพราะว่า ถ้าจะใช้พวกนี้ล้วนๆต้องหมักไว้นานเป็นเดือนสองเดือนแต่เราไม่นานไงเราก็ ใส่ไม่ต้องเยอะมาก แค่นี้พอ กะกาวนะเพื่อนๆไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะ กะกะเอา แล้วก็ใส่แกะเผา แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ลำกับกากน้ำตาลนะเพื่อนๆแล้วก็น้ำปลาหมักถ้าน้ำปลาหมักไม่มีก็น้ำเปล่าก็ได้นะแต่กากน้ำตาลกับลำนี้ต้องมีนะเพราะมันจะให้เกิดกระบวนการย่อย เกิดกระบวนการความร้อน มันจะมีไนโตรเจน นะ ลำต้องมีตลอดนะเพื่อนๆ ต้องใช้ตลอดเลย เดี๋ยวนะเอาไอ้นี่ด้วย มะพร้าวสับ มะพร้าวสับช่วยให้มันเบามันโปร่ง จะหมดแล้วมะพร้าวสับซื้อมากระสอบใกล้จะหมดแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเหลือไปนิดนึง นี่ทิ้งไปเลย โทษทีนะทิ้งเลย อันไหนดีเพื่อนก็เอาไปใช้นะไม่ดีอย่าอย่าเอาไปใช้นะ นี่สิ่งสำคัญตัวนี้ นี่สำคัญมากๆเลยตัวนี้ ถ้าไม่มีตัวนี้ไม่เรียกว่าหมักนะเพื่อนๆเรียกว่าดินผสม นี่คือดินหมัก เดี๋ยวจะบอกท้ายคลิปว่าทำไมถึง ผักงาม ดินหมักทำไมถึงผักงามนะเพื่อนๆเพราะว่า ดินหมักเนี่ยจะมีไนโตรเจนในตัว น่าจะเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าเราเคยปลูกผักเนี่ย เราดินหมักใส่กระถางใช่ไหม แล้วก็เอาผักที่เราเพาะเลี้ยงไว้เนี่ยไปใส่ในกระถาง ช่วงอาทิตย์แรกผักจะโตไวมากโดยทั้งที่เรายังไม่ได้ให้ปุ๋ยนะเพื่อนๆอ่า แล้วพอรากเขาเดินเขาโตเราก็ ให้ปุ๋ยหมักพืชสดแล้วก็น้ำปลาหมัก เพื่อนๆไปดูได้นะเพราะว่าทำไปเยอะแล้วคลิป เดี๋ยวนะคนสักหนึ่งทีก่อน แดดกำลังเริ่มมาแล้วแดดกำลังไล่มาแล้วเพื่อนๆไม่ยาวไม่ยาวนะ ให้สั้นไว้แต่สั้นก็ต้องได้ใจความนะเพื่อนๆเดี๋ยวดูภาพแล้วเพื่อนๆก็ไม่เข้าใจ ตอนนี้เราต้องเตรียมมันก่อนเรากำลังเพาะผักอยู่นะเพื่อนๆ ผักหมดแล้วเอาไปทานหมดแล้ว ไม่ยากนะคนให้เข้ากันแล้วก็ราดด้วยน้ำปลาหมักกับกากน้ำตาลถ้าไม่มีน้ำปลาหมักกากน้ำตาลต้องมีนะกากน้ำตาลกับลำอ่ะนะ ไม่อย่างนั้นจะไม่เรียกว่าดินหมักเขาเรียกว่าดินผสม ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามตลอด แล้วมีอะไรดีๆเราก็จะมาแบ่งปันกันนะ เอาไปลองทำดูนะอย่าเพิ่งเชื่อนะเพื่อนๆว่าทำแล้วมันดีหรือเปล่าลองทำดู ลองทำน้อยๆก่อนอย่าเพิ่งทำเยอะนะ แล้วเวลาเสียหายมันก็จะเสียหายน้อย แต่ที่ผมทำเยอะนี่เพราะว่าผมทำมาหลายครั้งแล้ว คนเราทำบ่อยๆมันก็จะมี ความรู้บ้างพอสมควรมีประสบการณ์นะเพื่อนๆ คนให้เข้ากัน เราไม่มีเครื่องคนเราก็ใช้กำลังนี่แหละ นี่ยังไม่ได้หมักยังร่วนเลยไหมเพื่อนๆ ต่อไป คนให้เข้ากันนะเราคิดว่ามันเข้ากันแล้วก็ เริ่มร้อนแล้วเพื่อนๆ นี่คือน้ำปลาหมักนะเพื่อนๆ นี่กากน้ำตาล สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้มีอยู่สองอย่าง ลำอ่อนลำละเอียดหรือลำอ่อน กับกากน้ำตาลนะสองสองตัวนี้สำคัญมากๆ ไม่งั้นจะไม่เรียกว่าดินหมัก มันจะไม่เกิดกระบวนการหมักเขาเรียกดินผสม ถ้าเราไม่ทำแบบนี้มัน เป็นเพียงแค่ดินผสมแค่นั้นเอง นี่นะ แล้วเราก็คน เริ่มร้อนละเริ่มร้อนละ สองสามวันแรกจะมีราขาวขึ้นจะเกิดความร้อนนิดนึงไม่มากเหมือนปุ๋ยหมักแต่มีความร้อนเกิดขึ้น เราก็ราดเลย เห็นสีมันเนี่ยกากน้ำตาลนะเพื่อนๆ ส่วนผสมเรากะเอาว่าแค่นี้พอ เราเราราดไปถ้าดินยังแห้งอยู่ยังไม่ชื้นเราจะใช้น้ำเปล่าแล้วนะเพราะว่าเราจะไม่ต้องใส่เยอะกว่านี้แล้ว ทุกอย่างใช้กะเอานะเพื่อนๆไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คือเราไม่ใช่นักวิชาการนะเพื่อนๆเราแค่คน ชอบปลูกผักแค่นั้นเองนะแล้วก็ไปลองทำกันดู อาจจะไม่พอแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้น้ำเปล่า ใส่ ดูลักษณะของน้ำกับดินแล้วน่าจะไม่ค่อยพอ แต่เดี๋ยวเราคนให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็ ราดน้ำอีกทีนึง น้ำกับดินน่าจะไม่ ไม่ balance กันเดี๋ยวเติมอีก พอดีเรามีน้ำอยู่ตรงนี้เพื่อนๆ อุ๊ยโทษโทษโทษที่สำคัญห้ามแฉะนะถ้าแฉะ มันจะไม่เกิดกระบวนการหมักนะมันจะแฉะแล้วมันจะ แฉะมันจะไม่ดีอ่ะก็ไม่ถึงกับเสียนะแต่ก็ไม่ดีนะเพื่อนๆต้องให้ชื้นชื้น หมาดหมาดชื้นชื้น ถ้าชื้นแบบบีบแล้วน้ำไหลมาตามนิ้วนี่ก็ไม่ดีนะแฉะเกินไป แดดเริ่มมาแล้วแดดเริ่มมาแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวจะบอกว่า ทำไมดินหมักถึงมีไนโตรเจนนะแป๊บนึงนะ ไนโตรเจนเป็นสิ่งที่ผักชอบมาก ราขาวไนโตรเจนเนี่ยพืช จะชอบมากๆ <laughs> ต้องระวังสายด้วย สายทำให้กล้องล้ม มีเพื่อนๆบอกว่าทำไมไม่ใช้ไมค์ลอย โทรศัพท์มันไม่รองรับเพื่อนๆ คือโทรศัพท์เราไม่ได้แบบ เครื่องละหลายหมื่นไง ใช้ไมค์ลอยมันใช้ไม่ได้ไมค์ลอยเคยซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้ มันก็เลยจำเป็นต้องใช้ไมค์สายไปก่อนนะ เมื่อไหร่ที่เครื่องนี้เสียมีความจำเป็นแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่แต่นี้เราใช้ได้เราก็ใช้ไปก่อน เราแบบ พอเพียง ไม่ฟุ่มเฟือยเนาะ อันไหนที่มันประหยัดได้เราก็ประหยัด เนี่ยน่าจะพอแล้วเพื่อนๆถ้าไม่พอเดี๋ยว ราดน้ำแล้วคุมเลย ง่ายๆนะไม่ยากนะ ที่เรากล้าใช้มือล้วงไปเพราะมันไม่มีหนามอยู่แล้ว <laughs> ถึงกล้าใช้มือล้วงนะเพื่อนๆ ความชื้น เดี๋ยวผมเติมความชื้นสักนิดดีกว่า น้ำอยู่ไกลด้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ ต้องเติมน้ำอีกสักหน่อยนะเพื่อนๆ น้ำมาแล้ว ทีนี้เติมน้ำเสร็จเราปิดเลยเดี๋ยวให้น้ำเขาซึมลงไปข้างล่าง น่าจะพอนะ พอแล้วล่ะ ถ้าแฉะมากก็ไม่ดี โอเค เนี่ยเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ที่บอกว่า ดินหมัก ทำไมถึงมีไนโตรเจนเพื่อนๆก็คือ ลำเนี่ยลำเนี่ยเป็นไนโตรเจนอย่างดีเลยนะ เราใส่เข้าไปในเนี้ย แล้วก็เจอกับกากน้ำตาลนะ เชื้อจุลินทรีย์ที่เชื้อดีมันก็จะลงมากินดินที่มันมีน้ำตาล กินลำกินความหวานในอากาศนะมันก็จะเกิดเชื้อราเกิดกระบวนการ ผลิตเชื้อราขึ้นมาเองคือกระบวนการย่อยนะ แล้วจะมีไนโตรเจนในดินเนี่ยจะมีน่าจะสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเดานะแต่ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่เหมือนปุ๋ยหมักมีไนโตรเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่นี่เราแค่ดินหมัก แต่ส่วนสำคัญคือลำกับกากน้ำตาลเนี่ยทำให้มันเกิดไนโตรเจน แล้วก็เพื่อนๆลองไปลองดูนะ อย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองไปทำดู ว่าที่ผมพูดเนี่ยมันจริงหรือเปล่า เพราะว่าเราเคยทำมาเนี่ย ดินหมักยังไงก็ดีกว่าดินไม่หมัก แล้วเป็นการฆ่า ไข่ด้วงไข่อะไรในตัวด้วยขนาดเมื่อกี้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมมีด้วงตั้งห้าหกตัวนะน่ะถ้าเราไม่หมักนะเราปล่อยเขาไว้เราก็ไม่เห็นนะ พอ ผักเราเริ่มโตผักเราก็จะเหลืองเรายกกระถางขึ้นมาด้วงตัวขนาดนี้ สามสี่สิบ ตัวอยู่ก้นกระถางเออก็แปลกมาจากไหนก็เนี่ยมาจากดินเป็นมันอาจจะเป็นไข่นะ ลองไปทำดูนะครับเพื่อนๆ แล้วผสมอะไรไปบ้างเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาบอกนะว่าจำได้ไหม <laughs> มีอะไรบ้างในนี้สิ่งสำคัญสองอย่างที่ขาดไม่ได้คืออะไรบอกมาด้วยนะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ คนซ่อมรถปลูกผักนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับสวัสดีครับ